ตอนนี้ยังไม่ ทอดยอดออกไปเลยนะคะ ดู ยังไม่แตกแขนงออกไป แตกเป็นดอกแล้ว ช่วงนี้แดดมามากนะคะทุกคนเอ่อ ฟักทองเราน่าจะปลอดภัยแล้วเนาะเราจะเอาออกแล้วนะคะ ดูนะเราจะถอดออกแล้วดูสิ นี่เขาจะอันนี้ทอดยอดออกไปแล้วแตกแขนงออกมาแล้ว บ้างแล้วนะคะดู อันนี้ เห็นไหม ถ้าแดดออกแล้วตัวทากตัวหอยจะไม่มากินนะคะตรงตรงยอดเขานี่เราก็ต้องระวังเขาชอบกินยอด นี่น่าจะปลอดภัยแล้วเนาะแล้วก็เอาออก แล้วก็ออกนะคะเอาออกทุกอันเลย แต่ถ้าฝนตกต้องระวัง